สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็นำตัวปืนนะครับตัวนี้ อ่า ฮัทซัน Escort Amgard นะครับเป็นปืนที่ผมเนี่ยจับเป็นปืนกระบอกแรกเมื่อประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับคือนานมากนะ ไม่ได้นำเขาเนี่ยมายิงเลยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับถือโอกาสที่ที่ดีนะครับเอาออกมาลองทดสอบนะครับยิงดูบ้างนะเป็นปืนที่บรรจุได้ห้าบวกหนึ่งนะครับในหลอดเนี่ยได้ห้านัดนะบวกลำเพลิงก็คือหนึ่งนัดนะครับเป็นหกนัดทั้งหมดนะเดี๋ยวลองยิงนะครับดูนะหลังจากที่ไม่ได้ยิงเนี่ยมาสักพักใหญ่นะครับโอเค จะลองนะครับชุดที่หนึ่งเนี่ยกับลูกไทอาร์มนะครับนะปลอกสีเขียวนะครับแบบนี้สักสามนัดก่อนนะครับ ลองดูนะจากที่ไม่ได้ยิงเนี่ยมาโอ้โห เจ็ดแปด ปีนะครับดูว่าจะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ยิงกับเป้าประมาณสักสิบเมตรนะครับโดยประมาณอ่าพร้อมนะครับโอเค นัดที่หนึ่งครับไป นัดที่สองครับไป สาม โอเค ยิงจบนะครับโหสนุกนะครับหนักหน่วงดีนะการทำงานของตัวปืนก็ราบเรียบนะครับปกติทีนี้นะครับเราไปดูที่ตัวกลุ่มกระสุนนะกับปืนนะครับลำกล้องสิบแปดนิ้วนะครับก็บอกนี้นานๆยิงทีนะฮะ ว้าว ลูกบีบีนะครับนี่ เต็มนะครับเรียกว่ากระจายเนี่ยพรุนเต็มเป้าเลยนะครับถือว่ายิงสนุกนะครับมากๆนะครับผมต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบลูกเมกานะของพี่วัดสนสองนะครับซึ่งท่านให้เป็นสปอนเซอร์มานะโอเคลองดูนะครับจำนวนสองนัด เรื่องของแรง recoil นะครับตอนนั้นยิงกับตัวใบคานเนี่ยถือว่าแรงมากนะครับ ลองยิงกับตัวระบบปั๊มดู นะ buckshot นะครับลูกนี้ โอเคครับพร้อมครับ ไป นัดที่หนึ่งครับตัวเมกา ว้าว โอเคนัดที่สองครับ โอ้ แรงบอกเลยว่าแรงมากนะครับ <laughs> feel เนี่ยสุดยอดนะทีนี้นะครับเรามาดูนะครับตัว buckshot กันระยะประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เมตรนะไปดูนะครับที่ตัวเป้ากัน นี่นะครับ buckshot ก็จะเป็นลูกโตๆหน่อยนะยิงก็อาจจะออกทางด้านขวาสักนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับอยู่ในเป้ากระดาษอยู่นะเดี๋ยวลองครับอีกชุดหนึ่งนะครับชุดสุดท้ายนะกับตัวลูก อ่าน่าจะเป็นลูกเจ็ดสิบนะครับของ เอ็น อาร์ ซี นะเดี๋ยวลองดูนะครับ ครับผมต่อไปนะครับก็จะยิงนะครับกับลูกนี้นะปลอกสีขาวนะครับก็ยิงทีบรรจุทีนะครับยิงทีบรรจุทีนะแบบไม่ต้องรีบร้อนนะครับลองดูนะ โอเคนะครับถือว่าเป็นปืนลูกซองที่ยิงได้สนุกนะครับอีกหนึ่งกระบอกนะตัว Hatsan Escort Amgard ครับโอเคพร้อมนะครับนัดที่หนึ่งนะ ไปครับนัดแรกครับ โอเค นัดที่สองนะครับ ชอบ feel นะยิงทีแล้วก็ใส่เข้าไปนัดหนึ่งนะแบบนี้ครับยิงใหม่นะครับโอเคนัดที่สองครับไป อ่าสองผ่านนะครับ ต่อไปนัดที่สามครับ โอเค ใส่เข้าไปนะครับในตัวหลอดบรรจุนะครับ แล้วก็ปิดลูกเลื่อน อ่าผ่านนะครับ นัดที่สี่ มาอีกนัดหนึ่งครับ นัดที่สี่ ยิงง่ายยิงสนุกนะครับปืนลูกซอง อ่าโอเค นัดสุดท้ายนะครับอ่า ปึ๊บ อ่านัดสุดท้ายนะครับ กับลูก น่าจะเป็นลูกร้อยนะปลอกสีขาวนะครับ ตัวนี้ โอเค พร้อมครับ นัดสุดท้ายครับไป เรียบร้อยนะครับ ยิงจบไปนะครับ ทั้งหมดก็หลายนัดอยู่นะ ตัว ฮัทซัน แอสคอร์ต แอมการ์ดนะครับ นานๆนะครับ หยิบเข้ามายิงทีหนึ่งนะ ก็ไม่ผิดหวังนะครับปืนกระบอกนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ